ใครมีเก็บบ้าง ใครมี อยากจะแบ่งปัน เหรียญที่ระลึกในวาระต่างๆ ให้กับทางช่องของเรา ก็ยินดีรับกับทุกๆท่าน ทุกปีพศ สำหรับเหรียญที่ระลึกในสภาพที่สวยงาม ก็ฝากถึงพี่ๆน้องๆลุงป้าน้าอานะครับสำหรับใครที่มีเหรียญที่ระลึก เหล่านี้เหรียญที่ระลึกเหล่านี้อยากจะแบ่งปันให้กับทางช่องของเราก็สามารถติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะครับราคานั้นมีสูงมีต่ำ นะครับมีสูงมีต่ำสำหรับเหรียญที่ระลึกเพราะว่าเหรียญที่ระลึกเมื่อเทียบกับเหรียญกระสาบหมุนเวียนแล้วต่างกันราวฟ้ากับดินนะพี่น้องราวฟ้ากับดินมันก็แปลกเช่นเดียวกันนะครับว่าทำไมราคามันถึงได้แตกต่างกันยิ่งนักเอาละ ถ้าใครอยากจะ รู้ข้อมูลนะครับในเหรียญปีพศใดก็สามารถคอมเมนต์หรือว่าทักทาย แนะนำทางช่องของเรามาได้กาก้าพารวยยินดีรับนำไปปรับปรุงนำไปทำข้อมูลเอามาฝากพี่ๆน้องๆก่อนที่เราจะมาพูดคุยเรื่องเหรียญที่ระลึกปีพศนี้ก็ขอฝากกดแชร์กดไลค์กดติดตามช่องกาก้าพารวยด้วยนะครับ ที่สำคัญเลยอย่าลืมนะครับพี่น้องกระดิ่งสั่นการกดกระดิ่งสั่นนั้นเป็นเรื่องที่ดีนะครับเพราะว่าเราจะได้รับข้อมูลก่อนใครนั่นเองไม่ว่าเราจะไปดู รับข้อมูลในช่องทางช่องไหนของใครก็ตามนะครับกดติดตามเขาไว้และก็กดรูปกระดิ่งสั่นเพราะฉะนั้นเวลาเขาลงข้อมูลใหม่ๆเราจะได้รับข้อมูลก่อนใครนั่นเองนะครับพี่น้องเอาละ เรามาที่เหรียญของเรา เหรียญ นี้นะครับด้านหน้าเราก็ยังเห็นในรูปแบบที่แตกต่างกันออกไป นะครับในแต่ละวาระต่างๆนั่นเองเนาะพระบรมรูปในหลวงรัชกาลที่เก้านะครับอ่าก็จะระบุพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชนะครับด้านบนเนาะจากจุดกลมๆขั้นนะครับมาถึงจุดกลมขั้นฝั่งนี้นะครับและก็ด้านล่างก็จะระบุรัชกาลที่เก้า นะครับถือว่าเป็นเหรียญที่สวยงามนะครับที่เห็นเป็นจ้ำๆเนาะพี่น้องอ่าตัวนี้ เกิดจากกรดเกลือ นะครับเกิดจากกรดเกลือเพราะว่าเหรียญนี้มันแช่ ในอ่างน้ำเกลือนะครับพี่น้องอ่าก็ กาก้าพารวยก็เอามา ปัดฝุ่นได้แค่นี้จริงๆนะครับอ่าถือว่า เสียดายมากนะครับ เสียดายมากเห็นเหรียญเหรียญนี้แล้วนะครับเขามี ร่องรอยการกัดของกรดเกลือนะครับ แล้วก็ต้องฝากเตือนถึงพี่ๆน้องๆหลายๆท่านที่จะนำเอาเหรียญเหล่านี้ไปแช่กรดเกลือนะครับ เพื่อ การล้างทำความสะอาดก็ระมัดระวังด้วยนะครับ ใครที่นำเอาเกลือผสมกับมะนาว น้ำมะนาวนะครับ แล้วก็ไปต้มเอาลงไป แช่นะครับ หรือว่าเอาเกลือผสมกับน้ำมะนาว แล้วก็เอาเหรียญลงไปแช่นะครับ ถ้าเราแช่นานเหรียญเหล่านี้จะเกิดปัญหานะครับ กรดเกลือนั้นเกลือนั้นจะกัดกร่อน เหรียญก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ เพราะฉะนั้นให้หลีกเลี่ยงนะพี่น้องหลีกเลี่ยง หรือว่าเราอาจจะไปใช้พวกน้ำยาต่างๆ ที่เป็นการล้างเครื่องเงินเครื่อง อะไรต่างๆเนาะ จะดีกว่านะพี่น้องเหรียญสิบบาทรุ่นนี้นะครับ ก็คือเหรียญสิบบาทที่ระลึก นะครับเหรียญสิบบาทที่ระลึกห้าสิบปี เทคนิคการแพทย์ไทย นะครับห้าสิบปีเทคนิคการแพทย์ไทยนั่นเอง ก็ถือว่าเป็นเหรียญที่ผลิตน้อย นะครับของปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบ ขนาดเส้นผ่าศูนย์กลาง ยี่สิบหก มิลลิเมตร น้ำหนัก แปดจุดห้า กรัมนะครับเหรียญสิบบาทนั้นจะมีน้ำหนักขนาดเท่าๆกัน ส่วนจำนวนการผลิตนะครับเหรียญปีพศนี้เขาผลิตออกมาเพียงแค่สามล้านเหรียญเท่านั้นเอง นะครับ ยู เอ็น ซี เขาประเมินที่เขาประเมินเอาไว้ที่ ห้าสิบ บาทต่อเหรียญ การซื้อขายแลกเปลี่ยนนะครับในตลาดโดยทั่วไป ถือได้ว่าน้อยมากๆสำหรับเหรียญพวกนี้เนาะอาจจะมีเพียงแค่ไม่กี่ปีพศที่ทำให้เขามีราคาที่สูงนะครับพี่น้อง ส่วนจะเป็นปีพศใดบ้างพี่น้องก็ติดตามในข้อมูลข่าวสารต่างๆ ตามช่องตามเพจต่างๆแล้วกันนะครับ เพราะว่าเหรียญที่ระลึกนั้นมีหลายวาระเช่นเดียวกันเนาะอาจจะ ทำได้ไม่ทั่วถึงนะครับ อาจจะนำเอามา ทำข้อมูลให้พี่น้องได้ไม่ทั่วถึง เพราะว่ามีเยอะมากนะครับ ไม่รู้ว่ากี่ร้อยวาระเช่นเดียวกันนะครับ เยอะมากๆนะครับ ส่วนตัวไหนที่จะมีราคาที่สูงนั้น พี่น้องก็ ลองหาข้อมูลเอานะครับ ลองหาข้อมูลแต่ละรุ่นแต่ละปีพศกาก้าพารวยก็ได้นำเอาเพียงแค่ แต่ละคลิปเพียงแค่ไม่กี่ปีพศเท่านั้นเองเอามารีวิวฝากพี่ๆน้องๆนะครับ ถ้าเกิดว่าข้อมูลนั้น เป็นประโยชน์กับพี่ๆน้องๆลุงป้าน้าอาก็ฝากกดแชร์กดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับพี่น้องเอาละสำหรับเหรียญเหล่านี้ถ้าพี่น้องมีนะครับอยากจะแบ่งปันก็สามารถติดต่อสอบถามกาก้าพารวยมาได้นะครับยินดีรับกับพี่ๆน้องๆส่วนราคานั้นก็พูดคุยกันที่สภาพเหรียญการประเมินและกันเนาะพี่น้องเอาละสำหรับคลิปนี้ก็ฝากคลิปไว้เพียงเท่านี้พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ